ลูกน้องเพียบเลย
สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับเอาพี่น้องเลยหั่นปลาหมึกให้เขา
หั่นปลาหมึกก่อนพี่น้อง
ครับ
สบายดีป้าลุง
มาเร็ว เอาอีหมาดำไปแลกเลย
อะไรลูก
เอาอีนั่นแหละไปแลกเวียด
ยังทำออกทำเหตุได้
นี่อะไรเนี่ย ซุปเปอร์ป่ะ
ซุปเปอร์ค่ะ
อ่า ซุปเปอร์ด้วย
สวัสดีเด็กพี่น้องโอ้ยเสีย
ไปอันเชิญไปไกล
เอออัญเชิญไป ไม่ ชุมเพอ
อืมนี่ซุปเปอร์
เออ
ปีกไก่ด้วย
โอ้อันนี้ลอกมาแล้ว
อืมสำเร็จรูปอะซุปเปอร์
อืม จะลวกอย่างเดียว
ยำ
ลวกอย่างเดียวเนาะ
ครับ
โอ้เอาออกได้เนาะ กระดูกมันนี่
เกียร์อีกอันไปใส่
อืม
เอาออกง่าย
ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
เทนเอาไป เทนเอาไปหน่อย
มาเลยโอ้ เด้มา
อันนี้คือซุปเปอร์ตีนเหรอ
ใช่ เรียบร้อยแล้ว
ร้อยแล้วไม่ต้องทำอะไร
อืม
เคียงกันยังบอกว่า
โนแรกบอบอก
คนผัดบ่เอาเนาะ
อืมได้ยินแต่ไม่ห้างแรกบอบอก
หมา
อืม
อ๋อหมาบอก
ไม่หักแม่บ่
เออไม่ห้างแรกบอบอกว่า
คือว่าได้ยินเนาะ
เออได้ยินแต่ไม่ห้างแรกบอมีด้วยเหรอ
ไฟเป็นมา
แน่นอนวะ
เพิ่งเล่านี่
<laughs>
นอน
อาหารขึ้นชื่อของเขา
ถูกใจตัวโน่นะ ไม่ห้างแรกบอ
อาหารแบบรู้เลยเพื่อน
เออคันไฟได้แม่นบ่ แซ่บอยู่เฉยๆจะเคยกินอยู่
อืมเขาเรียกเนื้อสวรรค์ไม่ใช่เหรอ
เออ
ตัวโน่
จะเคยกินเนื้อสวรรค์
หายากนะเขาบอก มันน่าจะเรียกเนื้อสวรรค์เหรอ
อ่ายมันบ่กิน
แซ่บกูเนื้อง่วย
ใช่แล้ว
อุ้ย ซอยจุบ่
ใส่จุ
บ่เนาะเขาไม่ได้กินซอยจุ
ห้าวนี่อบ
อ่ะโอ้
เออเขาไปอบ
ปิ้งมาล่า
เออปิ้งมาล่า
มาล่า
เออ
แชปเปอร์เนาะมาล่า
เออแซ่บเหมือนกัน
ปิ้งมาล่า
เนาะ แชปเปอร์เลย
ก็แม่นอยู่ได้มา
ปิ้งมาล่า
ใช่แล้วแชปเปอร์เลยมาล่า
มาล่าของแท้
มาล่าของแท้นะไม่ใช่ของปลอมนะพี่น้อง
เออ แม่ก็บอก
หมักเครื่องดีเด่นเนาะแรมเลย
ใส่เครื่องเทศอย่างดีเหรอ
ใช่แล้วมาล่าของแท้เลย
อืม แซ่บเลย นั่งกรอบ
แล้วกับกรอบ
ไม่ใช่ผงมาล่าเหรออันนี้เนื้อเนื้อใช่ไหม
ใช่ทั้งเนื้อทั้งผงเลยสองอย่างเลยหมักรวมกันของแท้
เอามานอกพี่นั่งร้อยมันจะเย็นร้อย
โหยมีอีกก็ได้เนาะ
เขาเลือกถือเลย
อืมโตโน่มาให้เดี๋ยวมีดไม่เข้าเหมือนกัน
เฮากับบ่เขา ซอยสองบาท
จ้าเอียงเนี่ยบอ
โอ้ลูกน้องเพียบแล้ว นั่น
อืม
ไปไหม
อย่าเด้อเด็กน้อยมาละ
นั่น มันมาล่าป่ะ
ขออนุญาตเพื่อเอาคลิปมาออกสื่อก่อน ว่า
มาละ
ดู อิว
เข้ามาแลกมาอันแรกผ้าห่มเด้อเด้อจับแลกผ้าห่มแล้วอันนี้
อืม
อืม
มันก็แลกได้ทุกอย่างเนาะ
มาละ
แลกกระมังก็ได้ด้วยค่ะ
มาละ
เออ
อู้
แต่ว่ามีประโยชน์เท่านี้
นี่น้อย
ใช้ได้อยู่ เมื่อก่อนแลกแต่กระแป้งอย่างเดียวแลกแต่ครุนะ
แลกได้หลายอย่างเลยค่ะ ผ้าห่มโต
แต่ตอนยังน้อยนะ
อืม
หาเลาะกลางบ้าน
ๆกะละมังหม้อกระตุก ผ้าขาว ตีน
ตะกี้เขามาหาเก็บเหล็กเลย เฮาไปหาสวนกันไปเก็บเหล็กกับแม่ เจ้าบ้านนะเจ้าของบ้าน อันนี้กระป๋องยังนะ
อืม
ใส่เฮ็ด
ขนมฮ้อนมาแลกก็ได้หาเก็บไปสิตาย
เออ ตะกี้แล้ว
เจ้านี่เขาคือว่าเลขบ่
เออ
ตอนรุ่นกันแรกอะไรนมอะไรไข่จิ้งจกบ่ ไข่ขี้เกียมนะ
เออ
อ่า work นะยัดนุ่นนะ นุ่นเขาแลกนมไข่จิ้งจกคนเลยเป็นไทยมาก่อน
พี่น้องเอ้ยฟ้าฝนค่ะ
ตกแท้
ฟ้าห้องเดี๋ยวฝนยังบ่มา
เขาว่าตกแท้
งานร้อยไหมโตโน่ งานร้อยหรือกายร้อยแล้ว
นี่ครูตั้งแต่ คุณ แต่โดนๆเลย ถ้าบ่ตกจักเถื่อนครูซื่อๆ ครูซื่อๆแต่บ่ตก
ลูกขี้ดินเลยบ้างนำเกลือ
แล้ว
โตโน่ก็บอกแล้วบอกว่าอะไรนะมาฮือมาฮือบอก
อืมเมื่อคืนนี่แหละ
มาฮือมาฮืออยู่แล้วแหละ
มื้อนี้แหละเฮาอ่ะเฮาสิไปลัดป่าซื่อๆเฮาสิไปลัด เฮาสิไปลัดปลาดุกแล้วบัด
อ๋อ
บ่ไปแล้วก็ ลัดแท้นะ
อืม
อิหยังบัดนี้อะไรเห็น
เห็น ที่ออกสื่อได้
ตีมาออกสื่อเลยเหรอ
ทำทำหมาล่าเนาะ
ดัง เออ
ที่โน่ชอบบอกว่าเมื่อกี้มันทำหมาล่า
ไม่ใช่หมาล่าและนี่ล่าหมา
คนละหา ถ้าอยากเห็นหมาจอกเลยเนาะ ใหญ่บ่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่เนาะ
เออเจ้าเคยเห็นบ่
เห็นว่าที่ นั่นแหละตาสีฟ้าข้างหนึ่งสีเขียวข้างหนึ่งเห็นไหมน่ะ
โอ้เห็นไหม
เห็ดเนี่ยดูนั่นแหละพวกหมานั่นแหละ
โอ้
หมาจิ้งจอกพวกหมานั่นน่ะ
เออไซบีเรียน
นะปีศาจ
มา
เออชื่อ <laughs> มาพี่สาร
หมาปีศาจนี่จะบอกให้นะ ตามันเขียวข้างหนึ่งสีฟ้าข้างหนึ่งเห็นไหมน่ะ
โอ้
แน่นอนนะพวกตาน่ะพวกหมานั่นน่ะ
คนนี่กินเบิด
โดนเต็มๆแต่ไม่โดนหัว
มาปีศาจ
ชื่ออะไรร้อน
เผาเพื่อนเผาบ้านไร้ไก่ปะได้ยังค่ะ
เออ
เรียบร้อย
หาพี่สะ
อ่ามันเอาทุกอย่างที่ขวางหน้าเรากินเรียบเป็ดไก่เรียบร้อย
คัน คันมา คันมาดำตาแดงๆซื่อ มาหยัง มาดำตาแดงๆมาหยังบ่
อันก็มาผี
โอ้
หมาพี่โพงวะ
ที่ปากบ่
พี่โพง
ไม่รู้
ติกินหน่อยฮะเนาะ แซ่บเลย ย่อนะฮะอีนี่จังอีนี่จัง
อืม
ลูกกดตรงไหนเลย
จะกลับพรุ่งนี้แล้วใช่ไหมคุณอาวหรือวันจันทร์
ครับ ไม่รู้เลยถามยายนอนดู
กับพรุ่งนี้
กลับพรุ่งนี้เหรอเทน
ใช่
พี่เทนน่ะจะกลับพรุ่งนี้
เลี้ยงส่งกลับพรุ่งนี้ค่ะพี่น้องค่ะ
อะไรไม่ได้
เอาใส่กระมังก่อนเนาะ ป้าคือตอนใหญ่ทะเนาะโอ้ มันได้สองตอนสามตอนไปเลยเนาะนี่ตัดครึ่ง
โอ้ อืม ตัวระเบิด
ตอนหนึ่งนี่ตัดครึ่งอีก
ตัวระเบิดจะบาทเดียวอิ่มเลยบ่
เวอร์วังอลังการนะ
ข้าวกินมื้อนั้นนะซ้ำเลยนะ
หรอตัวระเบิดคำใหญ่บ่
เอาใจเลอะเชอะ
อ่า
เอาแค่พอดีคำอย่าเลยคำพอตัวน้อง
ทะเล หัน จะตาสุด
ใหญ่ลายไม่เบิร์ดไวโน
มันไปกินเนื้อย่างวันนั้นน่ะเอาชิ้นรอบปลาหมึกทั้งตัวเลยบวบปลาหมึกลวก
ฮะ
ติดคอเกือบตาย
ติดคอซะ ผมก็เหมือนกันกลืนไม่เข้าคายไม่ออกอ่ะ
เออ
วันนั้นน่ะ
ซีดนั่นน่ะลุง
นก
โอ้ยปลาหมึกอะไรนะครับนะปลาหมึกอะไรนะพี่เทน
ตัวเนาะ
โอ้
ปลาหมึกอะไร
หมึกไข่บอกปลาหมึกอะไรนั่นน่ะ
ปลาหมึกเป็นตัวไง
อืม
อีปลาหมึกน่าตัวใหญ่ที่ไหน
บ่กล้าคายออกบ่ลุง
วายเบาชิ้นจะจะคายออกมาจะคายไม่ไม่ออกสิมันติดคาอยู่ <laughs> ต้องไปล้วงออกนะที่ห้องน้ำ
มันเต็มปากแห้งบ่
บาซินต้องไปล้วงออกนะ
วันนั้นอะบอลกินเกือบตายเนาะมันมีติดคออ่ะ
ปลาหมึกไอ้เป็นตัวนี่แหละผมก็เหมือนกันมานะอึกอักอักเลยหันหันซ้ายหันขวาแล้วมันจะออกไม่ออกวะ
โตน่ะเนี่ยอีกเลย เป็นกิโลเนาะข้ามเดียว อีกเลย สดหนึ่งในร่องและสดหนึ่ง อยากไม่หอมหน้าใหม่ใหม่จกคอ
แน่นอนนะวันนั้นนะ
โอ้ยน่าละอายชิบหายเลย
ลูกก็มาแหลนน้ำ
อืม
ตาคายหน้าคายตา
เออมีหย่อน้ำบ่ เออติดไก่หรอกเนาะ
นี่ คายหน้าคายตา
เออ
มันติดคอแล้วทีนี้นะลูกปลาหมึกทั้งตัวนั่นนะมันเคยกินเนาะ
เออ
มัน
มันเหนียวด้วยนะ
กลืนไม่เข้าเด้อทีนี้นะ
มันเหนียวลูก
อืมไปโดนไหนหนวดมันพอดี
กล้วยเหรอหมึกกล้วยเล็กหมึกกล้วยใหญ่
มันตัวใหญ่มั้ง
กล้วยใหญ่
ไปโดนไหนนั่นมันพอดีอะ
อยากมา
ไอ้หนวดมันพอดีมันก็ติดคอแล้วทีนั้นนะ
ถ้าจะไป
หนืดคอ <laughs> ไม่ลงสักที
อืม
ไม่ต้องกิน
เกือบบ่ลง
อืมเกือบไม่ลงอะ
เออ
สรุปอยากมาไหม
บาจินต้องไปล้วงออก ของผมดีนะ ดึกลงไปมันเลยลงถ้าไม่ลงก็เซตเหมือนกันแหล้ว
เออ
ต้องล้วงออกมันแบบกินแหละ
ว้ายพี่น้องเอ้ยฝนกับพ่อฝน
ไปห้องน้ำบ่
อืมต้องไปล้วงออกอะไร
อืม
อ่าออกแล้วโอเคนี่แต่ซุปเปอร์นี่ก็ล้างอย่างเดียวได้แล้ว
มันมีตัวหนึ่งที่ใหญ่สุดอะในเนี้ย
มา แช่น้ำเกลืออีกนะเนี่ยใช่ไหม
ใช่
ก็ตอนผมไปที่ถึงน้องก่อนแต่พอ มาอยู่ร้าน
นี่ก็ได้
อืม
สี่สิหายแล้วมาอื่นมาสู
นะ
จ้างมาที่หนึ่งร้อยบาท
อะไรลูก
จะร้อง
ไม่มีอะไร
โทษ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 นะเริ่มจามแล้ว
เดี๋ยวจ้างพันกีบดอกให้บ่เนี่ย
ปวดเมื่อวานเลยปวดตั้งแต่วันที่สิบห้า
อะไรลูก
เออ เดี๋ยวเปิดเอ้ย เปิดตั้งแต่วันที่สิบห้า ตอนแรกเปิดสิบหก
เออฉันว่ามาอื่นเนี่ยบ่
ใช่
บ้านเฮาสิสิปิดตอนไหนปิดแล้ว
โรงเรียนในบ้านครับปิดแล้ว
สิบห้าอะไรสิบเก้า
นี่ บ้านเฮาปิดยามหน้า
เรียนแต่มัธยม
มึงบอกว่าสิบห้า บอกว่าสิบเก้าพี่เคน
เบิดแล้วบ่
ดกเด้งดกเด้งดกเด้งดก ดกเด้งเด้ง
อ่ะโลก ตื่น
มาละสิ โลแสน
เนาะ
แค่ไหนจะรู้สึกตอนนั้นโลละแสนเลย
นี่กระทุนเด็กนะกินแล้วมันเขาหูเขาตาไปคอนะ
กิโลเลย
ห้าโล
นี่นะ นี่นะฮัลโหล
หาโลคือหน่อยแถว
ติดเบิ้งเหรอซิงมาคิดเบิ้ง
สามโลคืออะไรเนี่ย
สามโลก่อน สามโลบ่หก จักโลแล้วบ่หกคือกัน เห็นมันมาแล้วบ่ฮะ สาม
นี่ เอาไปปิ้งกิน
ให้เบิ่งเลย
เดี๋ยวข้างใน
มายันเครื่องลิ้น
สิบสองกว่าแล้วสาวเอื้อย
โมเพลงนอกนะมาเพลงนอกได้
เอา
เฮ้ยตอนน้องนอน
ไปเอาจะมาเล่นทำไมลูก
เป็นอย่างนี้แต่พอสุดท้าย
ไปยิงเล่น
เป็นยังไงเดี๋ยวมันเด่นกระเด็นใส่ตาเจ้าของนั่น กระเด็นใส่หูใส่ตานะ เจ็บมาเดี๋ยวไปกลับทุรินทร์ได้นี่
เออเขาทำไป ลูกค้าเอามาเต็มเลยเนาะ หมดแล้วแบบเยอะ
เสร็จแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ลงไปเนาะ
ปลาไป
อืม เตรียมใส่น้ำเกลือพี่น้องเอ้ยคุณอากำลังใส่กุ้งอยู่เนาะ ถ้าเกิดใส่น้ำเกลือ ล้างกุ้งล้างหยังเตรียมหมูกะทะ วันนี้ฝนจะตกนะคะ ฟ้ามืดครึ้ม แต่บ่แม่นทางเฮาดอกทางเขา ตกแล้วทางเขานั่น หากบ่แห้งแต่ฟ้าฮ้องแรง พี่น้องเอ้ยก็สิประมาณนี้เด้อคลิปนี้ ถ้าเบิ่งตอนกินพี่น้องเอ้ยขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ